ครับพี่น้องก็ยินดีต้อนรับเข้าช่องด้วยนะครับผมตอนนี้ เราเอาแวนมาสู้กับตัวอะไรเนี่ยปีศาจอะไรปีศาจเสือ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
มาลองไปกันเลยนะครับผมเพราะว่าแวนก็ไม่ค่อยได้เจอตัวนี้มาก่อนแล้วนะ แต่ตัวนี้เคยเล่นกับอันแดนอยู่นะครับผมเขาตัวนี้ก็ตึงดีนะ
ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก 3 วินาที ศัตรูไปด้วยกัน
ถ้า คนเล่นเล่นดีก็ น่าจะฆ่าเขายากหน่อยครับผม
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ
ตัวนี้ก็เหมาะในการเล่นกับ1-1นะครับ ตัวอะไรก็ไม่รู้เขาเขียนว่าตัวแซลอะไรก็ไม่รู้นะผมก็ไม่เคยเล่นตัวนั้นผมไม่เคยเล่นมาก่อนเลย แต่เราเคยเล่นกับมันครับผม
ทายสิว่าใครกำลังมา
มันเคยเจอกับอันแดนของเราด้วยแล้วก็เคยอันแดนของเราเคยแพ้มันเลย skill มันก็ดีนะครับผม เขาค่อยๆตีเราอะ ดีมาก
เลือดสู้ดีกว่าเลือดซ่อน
นั่นไง จังหวะเขาเล่นเหมือนอาวุธของเขาเหมือนหนักเราเลยครับผม ถ้าหนักแล้วก็วิ่งถอยหลัง แต่ตัวนี้ไม่ใช่ ตัวนี้ก็เหมือนตัวนี้ด้วยนะครับผมตัวเอริด้วยเอริผู้หญิงอ่ะ แล้วก็ ตัวอีกผู้หญิงอีกตัวหนึ่งชื่ออะไรก็ไม่รู้ลืมละ นี่มันยังไม่มีของนะผมถ้า เขามีของเขาจะแรงกว่านี้อีก เราไม่ค่อยจะสู้กับเขาเท่าไหร่หรอกครับผมเพราะว่า
ชาญฉลาด
แหวนของเราเหมือนแบบเสียเปรียบเขาเลยครับผม เสียเปรียบเขามากเลย
สิ
มันเสียเปรียบตรงว่ามันกระโดดออกได้ครับผม อันแดนของเราก็ล็อกขาเขาได้แป๊บเดียวตีเขาแป๊บเดียวเราก็เขาก็กระโดดออกเฉย นี่เห็นไหมอันแต่ไม่โดนครับผมมันกระโดดออกอ่ะ <laughs> สุดยอดเลย แต่ถ้าตัวอื่นมันอัน โดนอันแตะแหวนก็ตายไปแล้วนะถ้าไม่ตายก็เกือบตายแต่ตัวนี้มันมีพิเศษตรงว่ามันกระโดดออกเฉย แต่ตัวนี้มันคนเล่นน่าจะไม่ค่อยตึงเท่าไหร่หรอกมั้งเพราะว่ามัน ดูเหมือนว่าบางทีก็ตีบางทีก็ลุยบางทีก็ไม่ลุยครับผม แต่ถ้าตัวตึงถ้าคนเล่นเขาเล่นดีอ่ะเขาลุยเอาอย่างเดียวเลยผม ถ้าลุยเอาอย่างเดียวก็แหวนของเราสู้เขาไม่ได้หรอก
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ
เราก็ไม่ค่อยจะกล้าสู้กับเขาเท่าไหร่หรอก โอ้โดนอันเตะเขาแล้วมั้ง โอ้เขาแรงฝ่าครับผม เขาก็มีของเวทด้วยครับผม เราไม่รู้แล้วเราจะเอารองเท้านี้มาทำไม <laughs> มันยอดเลยเรา เอาเปลี่ยนเอารองเท้านี้ครับผมไม่เอาแล้วรองเท้านั้น
รวมกันเราอยู่
เอารองเท้าเจาะเกราะดีกว่าครับผม รองเท้าเจาะเกราะเวท ตอนนี้เราเสียไปหนึ่งแล้วผม แรงกว่าเรา นิดหน่อยเอง <laughs> แรงกว่าเรานิดหน่อยเองนะข่าวเราได้ เก่งจริง
เลือดสู้ดีกว่าเลือดซ่อน
อันเตะเขาก็แรงมากครับผมอันเตะเขาอ่ะ
เอาไปกิน
นั่นไงอ๋อสุดยอดละ เขาช้าไปแล้วถ้าเขาอันเตะตั้งนานเขาน่าจะชนะเราอ่ะแต่เขาปล่อย อันเตะมันช้าไปครับผม เขาโดนเจ็บหนักแล้วเขาเพิ่งปล่อยอันเตะมาไม่ทันแล้ว ตอนนี้1-1เท่ากันแล้วครับผม ก็ไม่ค่อยจะมีความมั่นใจชนะเขาเท่าไหร่หรอกเพราะว่า ตัวนี้เหมือนแบบว่าเขามีเปรียบกว่าเราอะครับผม โอ้โหเมื่อกี้ผมกดอันเตะผมไม่ได้ตั้งใจจะกดเลยมันโดนไปเองครับผม
จงนำหน้าศัตรูหนึ่งก้าวเสมอ
ตัวนี้คือคนเล่นก็ไม่ค่อยจะเล่นแข่งเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่า ดูจังหวะเล่นก็รู้แล้ว ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก คือ
ฤดูกาลล่า
ว่าแวนของเรามันเสียเปรียบเขา เห็นไหม โอ้โหเราก็โดนไปแต่อันเตะเขาแล้วเขาก็โดนไปเฉย โอ้ย สุดยอดไปเลย
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ
กระโดดของเราไม่มาบ่อยนะ นานๆเข้ามาทีแล้วก็ไม่ได้ผลอีกดูดิ เขาชอบอยู่ในป่า เขาเล่นอย่างนี้ก็ดีแล้วล่ะมันสูสีกันนะผม
เลือดสู้ดีกว่าเลือดซ่อน
ตัวเขามีเปรียบอยู่แล้วโอ้โห อันเตะของเขามันแรงมากแรงมากจริงๆ ไม่เอาแล้วเราจะเอาเกราะมาแล้วนะครับผม ตีปอมเราแตกแล้ว
รวมกันเราอยู่
เอาเขามาป้องกันตัวบ้าง อันเตะเขาแรงเกินแรงมากเลย เขาไม่ต้องใจเย็นหรอกถ้าเขาอ่ะลุยมาหาเราแล้วก็อันเตะเลยก็ชนะเราได้นะ เขาไม่ต้องกลัวอะไรนี่หรอก เพราะว่าเขาแรงอยู่แล้วอ่ะดูดิ
ฤดูกาลล่าเริ่มขึ้นแล้ว
เราไม่อยากเอาตัวซาตาแล้วก็ อันแลนมาเพราะว่าเราเล่นเยอะไปแล้วเราไม่อยากเล่นอีกแล้วตัว อันแลนแล้วก็ซาตาด้วย โอ้โหมันแรงมาก เราจะไม่ชนะเขาแล้วมั้ง โอ้โห ให้ปอมช่วยต่อยไป เขามีน้ำแข็งครับผมแต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วช่วยไม่ได้แล้ว เขาแรงอะ
จงนำหน้าศัตรู
แรงจงฟ้าเราไม่อยากจะพูดอะไรเลย เอาเปรียบเราเกิน ทำอะไรไม่ทันเลย
ทายสิว่าใครกำลังมา
เลือดยังเต็มแบบนี้พี่น้องแล้วก็โดนอันแตะเขาตายทีเดียว <laughs> ดูดิเราจะทำอะไรได้ตอนเรามันอันแตะเราทำอะไรไม่ได้เลย
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ
เห็นไหมทำอะไรไม่ได้ ถ้าโดนอันแตะเขาก็เราก็ มีน้ำแข็ง
เอาไปกิน
สุดยอดเลย
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
จงสู้อย่างชาญฉลาด ปิดจ็อบ
โอ้โห ไม่ชนะเขาอีก <laughs> เฮ้ย
ตัวเลย
มีน้ำแข็งช่วยแล้วช่วยอะไรไม่ได้อีก เราเอาดูดเลือดเวทมาครับผม
ฤดูการล่าเริ่มขึ้นแล้ว
ตาย เขาประมาทเกิน ราคาได้สามเพราะว่าเขาประมาทเกิน ตัวนี้มันโอ้แวนสู้ไม่ได้หรอกแวนเสียเปรียบไปแล้วอ่ะโอ้ มันลำบากตรงว่ามันแรงแรงมากเลยอ่ะ อันแต่เราทำอะไรไม่ได้นะ วิบับวิบับตาย ทำอะไรก็ไม่ทันเลย
ว่าใครกำลัง
สุดยอด เขามีประมาณนี้
ปืนละสิปิดจ็อบ
ถอยถอย โอ้โหดีแล้วเราสโลว์เราเขาได้สโลว์ได้แป๊บเดียวเอง เราจะเอาอะไรดี เอาเกราะเกิดครับผม เอาเกราะเกิดมา
ดีกว่าเลือดซ่อน
โอ้ไม่ทันเลย
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
โอ้โหเกราะเกิดมาทันนะเว้ย ยอด เดี๋ยวก็มาไม่ทัน ตาย สี่ ก็ขึ้นแล้วใครเอาก่อน เอานี้มาก่อนอะไรอะ ขาวๆนี่ เอาหมัวไปกันหมดแล้วผมก็ไม่รู้จะเลือกอะไร
จงสู้อย่างชาญฉลาด
เรารอช้าเรารีบไป
ปิดจ็อบ
โอ้โหแจ๋วเลย โอ้
ไม่ตั้งตัวเลย
ไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่อง เขาจะตีปอมแล้ว สวยแล้วอย่างนี้ เขาตีปอมไม่แตกหรอก
ปรับตัวและก้าวข้ามขีดจำกัด ใจข้าม
ดูดิ ชนะเขาที่ไหนอ่ะไม่ชนะหรอก ตัวนี้ต้องเจออันแลนครับผมต้องเราคาได้4เขาคาได้8ต้องเจออันแลนนะโอ้โหแวนจะสู้เขาได้แล้วไงเดี๋ยวโอ้โหแวนเล่นกาขี้ผายแล้ว เราจะไม่เอาแล้วแวนเล่นสู้เขาไม่ได้หรอกแล้วตัวนี้มันเสียมันได้เปรียบเยอะเลยอ่ะ เอาละครับพี่น้องเราก็คลิปนี้มีประมาณนี้ครับผมเจอกันคลิปต่อไปครับผม ตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ